สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว YouTube นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวนะฮะสินค้าจาก Lazada นะครับ ก็จะเป็นอะไรนั้นนะฮะมาดูกัน มันก็คือตัวนี้นะฮะ มันเรียกว่า Buck Converter นะครับ หรือว่า เป็นตัว ลดแรงดันไฟนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูข้างใน ตัวนี้เป็นสินค้าสั่งมาจาก Lazada ส่งมาจากจีนนะฮะ ราคา พร้อมค่าจัดส่งก็อยู่ที่ เท่าไหร่191 บาท นะครับเพิ่งเดินทางมาถึงสดๆร้อนๆเลยเมื่อสักครู่นะฮะ นะครับตัวนี้ สามารถจ่าย กระแสได้ 20 แอมป์นะฮะตามสเปคมัน นะครับแต่ว่าตามคู่มือก็แนะนำให้ใช้ เต็มที่แค่ 15 แอมป์นะฮะ สามารถรับแรงดัน Input ได้ที่ 50 โวลต์นะครับ ขออภัยฮะตามคู่มือ รับแรงดัน Input ได้สูงสุด 40 โวลต์นะครับ แล้วก็ จ่ายออกมา ขึ้นอยู่กับเราจะปรับว่าต้องการกี่โวลต์นะฮะเราป้อนเข้าไป 40 โวลต์นะครับสามารถปรับออกได้ 3 โวลต์ 5 โวลต์ 10 โวลต์ 12 โวลต์ 15 โวลต์ 20 โวลต์ 30 โวลต์แล้วแต่เราจะปรับนะฮะมันจะมี VR เกือกม้าให้ปรับ 2 ตัวนะครับคือปรับแรงดันได้แล้วก็สามารถ limit กระแสได้ นะฮะถ้าสมมติว่าเราปรับให้ออก 5 โวลต์แต่ว่าต้องการให้มันจ่ายกระแสแค่ 1 แอมป์นะครับก็สามารถที่จะปรับ VR มันจะเป็นตัวไหนผมดูก่อนนะ นะฮะตัวแรกนี่ปรับโวลต์นะฮะว่าต้องการให้โวลต์ออกเท่าไหร่นะครับ อีกตัวหนึ่งปรับกระแสนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเลือกได้ว่าต้องการให้มันจ่ายกระแสไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ดูหน้าตามันชัดๆนะฮะ นะครับสมัยนี้สั่งของจาก Lazada ถือว่าคุ้มนะฮะเพราะว่า ตัวนี้จริงๆแล้วค่าตัวมันราคามันอยู่ที่ประมาณ140 บาท145 บาท144 บาทอะไรประมาณนี้นะฮะแต่มันมีค่าส่ง อีกประมาณ40 บาท40 กว่าบาทนะครับ ก็ ราคานี้เราทำเองไม่ได้นะฮะ ซื้อเอาคุ้มกว่า แต่ว่าต้องรอหน่อยนึงนะครับถ้าสั่ง เพราะว่าสินค้าส่งมาจากจีนก็รอประมาณ 5-10 วันนะฮะ ตัวนี้ผมก็สั่งตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับก็มาส่งวันนี้เพิ่งมาส่งวันนี้นะฮะวันที่4 มกราคม 2563 นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบกันหน่อยนึงว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ นะครับผมจะใช้ power supply ตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟ เพื่อทดสอบนะฮะก็ปรับไฟออกอยู่ที่ 14.2 โวลต์นะครับเดี๋ยวลองจ่ายไฟเข้าตัว Buck Converter กัน ตัว Buck Converter มันจะมีเขียนบอกไว้นะฮะว่า ทางไหนเข้าทางไหนออกนะครับก็ต้องต่อให้ถูกนะฮะถ้าต่อผิดทางอาจจะทำให้มันพังได้นะครับ นี่นะฮะด้านนี้คือด้านไฟเข้านะครับด้านที่มีหลอดไฟสีแดงนะฮะที่เขียนว่า in นะ in บวกลบต้องต่อให้ถูกขั้วด้วยครับบวกลบ ปากคีบก็ไม่ค่อยดีคีบไม่ค่อยอยู่ นะครับเมื่อต่อไฟเข้าก็ จะมีสถานะไฟสีแดง แสดงสถานะบอกว่ามีไฟเข้าแล้วนะฮะตอนนี้ ว่ามันมีไฟออกกี่โวลต์นะครับเป็นมิเตอร์ตัวนี้ ขออนุญาตต่อสายมิเตอร์ก่อน นะครับตอนนี้ มีไฟออกอยู่ที่ 12.18 12.2 โวลต์นะฮะเดี๋ยวลองปรับดูว่ามันปรับได้เปล่านะครับ แต่ตอนนี้เราจ่ายไฟเข้าไป 14 โวลต์นะฮะไฟมันออกอยู่ 12 โวลต์นะครับ คือ ไฟที่จ่ายออกเนี่ยนะฮะมันจะสามารถปรับขึ้นได้ไม่เกินแหล่งจ่ายไฟที่เราจ่ายเข้านะฮะ แต่ว่าสามารถปรับต่ำลงมาได้นะครับ นะครับตัวแรกปรับแรงดันนะฮะลองปรับดู สามารถปรับลงได้นะฮะผมจะปรับลองปรับที่5คือลองปรับลงต่ำสุดก่อนว่ามันปรับต่ำได้กี่โวลต์นะฮะ นะครับนี่คือปรับได้ต่ำสุด 1.3 โวลต์นะฮะ ก็คือปรับ ไม่ลงแล้วได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ปรับสูงสุดมันก็ไม่เกินแรงจ่ายที่เราจ่ายนะฮะ เดี๋ยวลองปรับขึ้นไปดูนะครับเมื่อกี้มันอยู่ที่ 12.2 นะฮะ นะครับ มันได้อยู่ที่ 14.48 นะฮะ ก็คือได้ไม่เกินแรงจ่าย นะครับเพราะว่าแรงจ่ายเราจ่ายอยู่ 14 โวลต์นะครับ แต่ว่า ตัวหน้าจอแสดงผลของตัวแรงจ่ายมันอาจจะไม่ตรงนะฮะว่ามันแสดงผลอยู่ที่ 14.2 นะครับแต่มิเตอร์ตัวนี้วัดได้ 14.4 นะครับก็คือปรับไม่ขึ้นแล้วฮะได้เท่ากับแรงจ่ายที่จ่ายเข้ามานะครับ ทีนี้เราถ้าสมมติว่าเราจ่ายไฟที่ 40 โวลต์ตามสเปคสูงสุดของมันนะฮะมันก็จะสามารถปรับได้ ตั้งแต่ ต่ำสุดก็คือ 1.3 โวลต์นะฮะจนถึง ประมาณ 40 โวลต์คือไม่เกิน 40 โวลต์นะฮะ แต่ตามสเปคมันบอกว่าอยู่ประมาณ 30 กว่าโวลต์นะฮะปรับสูงสุด นะครับ ทีนี้เราก็สามารถนำไปใช้กับอะไรก็ได้นะฮะที่ เราต้องการ กรณีที่เรามีแรงจ่ายไม่สามารถปรับไฟได้นะครับ แต่ว่ามี switching 24 โวลต์แต่ว่าเราต้องการใช้ไฟแค่ 12 โวลต์นะฮะเราก็ใช้ตัว buck converter เนี่ย นะครับ นำไปต่อแล้วก็ปรับแรงดันให้ได้ 12 โวลต์ตามต้องการนะครับตัวนี้มันจ่ายได้ จากผมดูรีวิว ที่เพื่อนสมาชิกซื้อไปใช้นะฮะเขาบอกว่ามันจ่ายได้ 15 แอมป์เต็มๆเลยนะครับ คือก็ถือว่า จ่ายกระแสได้เยอะพอสมควรนะฮะแต่ว่าแรงจ่าย ต้องมีกระแส ไม่น้อยกว่า 15 แอมป์ด้วยนะฮะถึงเจ้าตัวนี้จะจ่ายได้นะครับ เจ้าตัวนี้จ่ายได้ 15 แอมป์แต่แรงจ่ายมีกระแสแค่ 10 แอมป์ มันก็จ่ายได้ แค่ 10 แอมป์ตามแรงจ่ายนะฮะ นะครับก็ อันนี้ก็มารีวิว การใช้งานเบื้องต้นนะฮะ เป็นสมาชิก อยากมีแหล่งจ่ายอเนกประสงค์ไว้จ่าย ไฟไว้ทดสอบอุปกรณ์ในงานช่างนะฮะงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ สามารถ ไปหา ซื้อได้จาก Lazada นะฮะDC to DC นะฮะ Buck Converter นะครับตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะฮะ จริงๆแล้วตัวมันเล็กนิดเดียวเองนะครับแต่จ่ายกระแสได้สูงมากนะฮะถึง15แอมป์ นะครับสเปคสูงสุดมันก็20แอมป์นะฮะแต่จ่ายต่อเนื่องได้15แอมป์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิป การรีวิว สินค้าจาก Lazada นะฮะ DC to DC Buck Converter ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาดูคลิปนะฮะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด ติดตามนะฮะกด ไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ